มื้อนี้พี่น้องเด้อ พามาเบิ่งงัวพี่น้อง เจ้าของงัวชื่อว่าหยังล่ะบัด
ชื่อตุ๋ย
ชื่อว่าตุ๋ย
ตุ๋ยลุยตุ๋ย
ตุ๋ยลุยตุ๋ยติ อยู่บ้านใดบ้านเฮา
บ้านฟางแดง
บ้านฟางแดง
ครับ
มื้อนี้พาสาธิต ตายสูง
<laughs>
มาเบิ่งงัว ว่าสิมาเบิ่งงัวเจ้าว่าซั่น ไปพาไปเบิ่งใกล้ๆได้บ่นี่
ได้
มันสดบ่งัวนี่
มันบ่สน
เด้อพี่น้องเด้อ สาธิต ตายสูง อันมาเบิ่งงัวพี่น้อง งัวเกษตรกร แฟนคลับมาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นพี่น้อง เพิ่นมีงัว งัวแม่เล่ เล่บ่ฮ้องนี่
เล่ครับ
ได้ลูกจักตัวแล้วงัวเล่เจ้านี่
สองนี่แหละครับ ตัวสามอยู่ในท้อง
สองตัว ป๊าด คือใหญ่แท้
สามอยู่ในท้องนี่ครับ
สามสมบางอย่างละไว้นี่
สมปีศาจแดง
ปีศาจแดง ปีศาจแดง ใส่ลูกมันน่ะ
อันนี้แดง
เอาลูกมันเจ้าใส่หยังไว้ตั้งแต่ที่แรกนั่น
ฮะ
บราห์มันแดงบ่
ส่วนช็อกโกแลต
โอ้ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมันโอวัลตินนี่เนาะ บ่แม่นเนาะ
แม่น
ช็อกโกแลต
แม่นเนาะ
โอ้ ลูกช็อกโกแลตตัวแม่บ่หรือตัวผู้
ตัวแม่ครับ
เจ้าซื้อมาหลายปานใดงัวแม่นี่
มื้อนี้ก็ซื้อมา 50 ครับ
50 โอ้
ซื้อมาก็แต่เป็นสาว
โอ้ ซื้อแต่ยังบ่มีแข้วพุ่น ยังบ่โลน
ยังบ่ถอน
แข้วยังบ่ถอน
เขาแข้วยังบ่เปลี่ยน
เดี๋ยวนี้ลูกสอง สามในท้องเนาะ
เออ สามในท้องครับ
บักสา สา มันแล่นใส่ได้สา มันปีน มันบ่ มันปิดกิน จะไปดึงมัน จะไปดึงมัน
แต่ว่ามันสุดมันอยากไป
โอ้ ใหญ่เนาะ สูงเนาะ เดี๋ยวนี้ราคามันเขาให้หลายปานใดแล้ว
เขาว่าแปด แม่กับลูกแปด
แม่กับลูกนั่น 80,000 80,000 เขาให้นี่ขายเลยบ่หรือบ่ขาย
เขาจะได้เก้าครับ
โอ้ จากได้เก้าพี่น้องเพิ่นว่า
เขารอดเก้าก็จังหน่อย
โอ้ รอดเก้าจังหน่อยนะ
หาแม่เขารอด
โอ้ รอดเก้านี่ รอดเก้านี่ขายแม่นบ่
รอดเก้านี่ขายจังหน่อย
โอ้ รอดเก้า บักสาให้หลายปานใดสาตองดู
รอดเจ็ดได้
รอดเจ็ด
ไอ้บ่
รอดบ่ได้ครับ
เออ
กูสิสีดากนี่เด้ กูบ่สีเด้ บักทองจันทร์ มันมักสีดากเด้
โอ้ เล่นดากเลยแม่นบ่
เล่นดาก
โอ้ย เจ้านี่ให้รอดเจ็ด บักสาให้รอดเจ็ด ถืกลำไส้ทะลุด้วยแม่นบ่
ตัวนั้นเขายังขาย 27
โอ้ ตัวนี้นั่นเพิ่นฮ้องไว้เท่าไหร่ก็เมื่อกี้นี่
แต่เก้า
ฮ้องเงินเก้าครับ
90,000 หันรอดจักหน่อยได้อยู่เนาะ
รอดได้
อันแม่ลาดนี่หน่อยได้กี่เด้
นั่นดิ
ไปเบิ่งปะ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งแม่ลาด
ขายเลยเด้นั่น
ขายให้ไผ
ขายให้พี่น้าบ่าวนั่นล่ะ
ไปเบิ่ง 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 ไปย่างซะ
ลูก
นี่พี่น้อง
มันก็คลอดแล้วเด้
บักสาว่าให้รอดเจ็ด เดี๋ยวตะตุ๋ยสิจัดการมันจักมื้ออยู่แล้วว่ะ
ก็เจ็ดเอาตัวนี้จ้ะ
เอามันมีลูกบ่นี่
ฮะมี
มีลูก โอ้ อันตัวซื้อมาอัน 2,000 20,000 นั่นบ่
เออ
โอ้ มันใหญ่แล้วเด้ล่ะ
สมงัวพญาตู้นี่เด้
โอ้ สมมาใส่ตู้ มาเบิ่งไกลดู
มันฮู้ได้เด้นี่ มันบ่ได้พืชเด้
บ่ได้พืชฟัดมันบ่
บาย บาย
บาย โอ้ย บายได้เนาะ
ว่าค่อยกิน
ลูบลูบ ค่อยๆ ลูบ โอ้ คืออ้วนดีแท้วะ มันมีลูกเนาะ
งัวมีลูก
ได้ลูกจักเดือนแล้วนี่
มันกิน เพราะมันกิน เจ้าพ่อจะได้ไปเลี้ยงเป็นคู่นี่
โอ้ มันกิน
ที่แม่โคนเฟืองอะ
มันกินมื้อละโคนพุ่นตัวเดียวมันนี่
โอ้ย
เอากินไปไว้ไส
แต่มันกินไปไว้ไส พักแล้วก็กิน กินน้ำนี่เขาว่าโอ่งแดง
โอ้ย
เอา มันว่าหยังคือมันกินเกินน้อยแท้เขาว่า
มันเป็นงัวลาดเด้เนาะ งัวลาด
งัวลาดครับ
เพิ่นขายจักบาทแล้วนี่
ก็ขาย 27 อยู่เด้ เห็นนะบ่าวนี่
27 เอ้า พอซื้อบ่ซะ
พอซื้อ
เนาะ
มันมีท้องพร้อมครับ
มันมีท้องพร้อมเนาะ
โอ้ย มันก็พอซื้อนั่นแหล้ว เอาคือขายถูกแท้
บ่ มันพี่น้อง
โอ้ พี่น้องกัน
น้องเมียเพิ่น
โอ้ น้องเมีย น้องเมีย พี่น้อง
ก็ยังได้ดูแลให้เพิ่น เพิ่นไปทำงาน
โอ้ ซื้อให้แล้วยังเลี้ยงให้อีก
เลี้ยงให้แล้วครับ
เอาแม่นั่นขายข่อยซะ ข่อยสิให้เจ้าเลี้ยงให้
แม่ไหน แม่น้อยนี่บ่
แม่น้อยนี่
ขายได้อยู่ครับ ก็ 50 ข่อยสิเลี้ยงให้
มาสา มาเบิ่งน้อยๆ ก่อน
ให้
แม่นี่ 27 บ่ติ
27
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
มาสา มาให้แม่น้อยนี่ดู แม่น้อยนี่ให้หลายปานใดแม่น้อยนี่ นี่บ่
ห้อง ภาษา 50
ไว้มันบ่แม่นเนาะสาเนาะ รอด รอด
รอดเลยสา
รอด
รอดสาม
รอดสามบ่
รอดสาม
ไปแม่กับลูกรถไป ให้ 87 กูก็จิกั้นหลอดขาจะละแปด
เอารอดสาม เศร้าเท่าไหร่ ไม่แต่ตัวเศร้าเท่าไหร่ นี่แล้ว
ว่านี่นะ เอาค่อย 35
เขาให้ 35 แล้ว เขาให้ หาอีหลีนี่บ่
อยู่ใกล้ๆ นี่แหละครับ
ช้าเด้
ค่อยรอดสามนี่มั้ง
รอดสามหนึ่งเด้ ตัว 29 ขายบ่ได้บ่ 29 นี่
โอ้ย เขามาขายเอาไปเลยแม่กับลูกครับ
โอ้ แม่ลูกเอาไปเลย
ขายได้ตัวนี้ครับ ขายได้ตัวนี้ครับ
โอ้ แม่นั่นหลายเลยแม่นั่น
ค่านี่ค่อยขายให้เจ้าสายตรงนี้ 21,500
โอ้ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งแม่ 21,500 มา สา มันตื่นกินจะปากจิติงแห้ง เอางัวเจ้าคืออิ่มดีแท้
มันบ่อิ่ม
บ่อิ่มบ่นี่
ข้อยบ่ได้พามันไป
มันมีลูกบ่ในท้องมันนี่
บ่ครับ ลูกมันหากเอาออก
ขายลูก
โอ้ ขายลูกออก เจ้าซื้อมาจักบาทล่ะนี่
ไปซื้อซาวครับ ซื้อนำพ่อกงนี่ล่ะ
ซื้อมาซาวหนึ่ง ดนแล้วไปนี่
โอ้ย ได้เดือนเลยเห็นแต่กระดูก
แม่ลูกน่ะบ่ซื้อมาซาว
เออ แม่ลูก แม่ล่ะครับ
เอาลูกมันได้ซั่น
ลูกมันข่อยบ่มีเงิน
โอ้ ลูกบ่ได้เอามาเนาะ ลูกบ่ได้เอามา ปล่อย ปล่อย ปล่อย
ลูกงามๆ เด้
เดี๋ยวนี้สิ อันหันได้ 21 อันขายอยู่
ครับ
กำไรจักบาทนี่ กำไร 10,000
กำไร
<laughs>
ซื้อสาวได้21ก็ได้1,000ก็
โอ้ได้1,000เนาะ สาให้เพิ่นเท่าใดหลอดบ่
ให้รถเรา
หลอดเศร้า
รอดเจ้าที่ได้สาธิตมึงให้กูกินนะมึงแน่
เงอ
เขาเย็นกูสีดากมึงได้ ลงจิบเลยนี่เอาบ่ ฮะ
มึง
บ่เจ็ด
มึงคือตลอดทางเดียวเถอะติเออมึงเอาเสี่ยวนู่นบ่
สักกระดองไอ้กูแน่
โอ้ ย
มันเป็นทั้งนั้นมันเป็นอย่างที่คนโซนทั้งนั้น
เป็นจังซั่นแหละมีแต่ให้รอด
มันซาซื้ออันนั้นนะ
ชื่อหยัง
ญาติกินให้น้ำปลากันเห็นกันฟ้าทรงก็ห้องใส่กัน
เออแม่น
แม่นหยังล่ะแม่นหยังล่ะ
ฮิฮิล่ะ
ฮิฮิว่าซั่น
บ่เอาบ่ข่อยบ่เคยหอยเสีย
เฮ้ย
เอามันมีอยู่บ่มันมีอยู่บ่บักสามันเอาอยู่บ่
บ่
มันบ่ได้เอานะมีแต่ขี้
เออ
ขี่มา
ขี้มาแต่เร็วแต่เร็วนี่
นี่ข่อยนี่
เราจะได้อยู่บ่หมา
โอ้ยมาเพิ่น
มาอยู่ไส
สองตัวเขาจะขายหมื่นหมื่นส35,000
อยู่ไสล่ะบัด
สาวนี่
อยู่บ้านแฮ
บ้านแฮ
มันได้ลูกเรา
ซ้ำงัวเจ้าบ่ซ้ำนี่บ่
เออ
มานั่นมาแม่
มาแม่ได้ลูกเรา
เอามันขี่ได้อยู่บ่มาแม่นี่
ก็ขี่ได้จ้า
บ่ได้บ่ได้มัน
โอ้ย
มันต้องเป็นมากูมัน
โอ้ยเป็นหยังยังขี่บ่ได้แห่งแล่นหันเขาขี่อยู่สนามมาหัน
ไผพาขี่มาแม่เทียบัดนี่
เออ
ฮะ
มาแม่มันขี่ได้ซะบ่
ขี่ได้เขาออกสนามนี่แล่นไว้ก็มาเถอะ
บ่
เขาจิบหีมันนั่นถามตุ้ยนี่
เอ้ยเมียนี่นะ
มาเถอะเขาก็จิบ
โอ้เอาหยังจิบ
เอา
มันคือกันกับแนวตอนงัวหั่น
โอ้เอาเป็นหนีบบ่
เออ
โอ้มันแล่นเลย
บัดนี้จิบบัดนี้ควายมันก็หำมันก็บ่ฟัดขามันก็แล่นหันแล้ว
โอ้อันมันทำไว้อันเขาแล่นมา
เจ้าเห็นบ่
โอ้ยบ่เคยเห็นจักเที่ยเนาะ
เขาเห็นตอนว่าคุณนั่น
ตอนว่าคุณนี่
เป็น
โอ้เอาแนวหนีบไว้
เอาหนีไปเลยนะ
บักสามึงเห็นยามใด
ขาด
เขารับทำมัน
ทับให้มันตายบ่ให้มันแน่นให้มันแตกนี่บ่
สมมติว่าหำมันจะขี่เนาะก็หนีบ
เออ หนีไปซื้อมันแตกบ่หามันบัด
บ่นะมันบ่อยากให้มันดิ้น
โอ้บ่ให้มันดิ้นซื่อ
มัน
บ่อยากให้ฟัด
ๆมันยาวบ่ได้หามาบัดนี้
ฮะ
มันยาวลงไปทางล่างแม่นสิบ่
คือหำงัวนี่แหละ
มันแขนอ่อนต้อนคือบ่แม่นบ่หามานั่นมันบ่ได้ย่านคือหำคนได้
โอ้ยตอนนั้นเขากิบมันแล้วหมาแข่งเขา
เดียวกันแล้วก็ทำมัน
โอ้ เขาตอนเขาตอน
เออเขาเป็นกิบเขาบ่ตอนนั้นมันจะดัง
เออ
โอ้มันสิดัง
เวลามันแล้วไปมันดังวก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 น่ะ
โอ้แล่นบ่เร็ว
หำมันดัง
มัดมาแม่ก็จิบคือกัน
มันแม่ก็จิบมันก็หมันไปเลย
โอ้เฮ็ดหมันเฮ็ดโอ้ยบ่เข้าใจนึกว่าเข้าใจแล้วบัดหมันเฮ็ดหมันให้มัน ตอนมัน
มันแล่น
อืม
มันยันมาถึงมาเซิกไล่เซิงมัน
บ่
มันก็แล่นหันมันก็ได้ที่หนึ่ง
โอ้ฟังบักสามสิถามเจ้า
เอา
เจ้าบ่ลงบ่ลงจิบขายบ่
ลงจริงไง
งัวนี่เออ
ก็เก้าจิบ ลงกิ๊บก็ได้ 90
เก้าจะได้ 90 เราว่านั่น
ลงกิ๊บก็ลง บ่ลงก็
บ่ลงจะได้ 90 ลงบ่ลงก็ซ่าง เอา 90 อย่างเดียว ให้ได้ 90 มันขาย
มันก็มีลูกได้เนี่ยในท้อง
โอ้
มันบ่ได้ เขาว่า 90 เขาก็ต้องไปเอาอันนั้นตั๊ว
เขาก็บ่จัก
รุ่นเนี่ยตั๊ว
อันนี้ฉะนั้นเฮาเอา
เจ้าเอา
คำบ่ได้เฮาก็บ่เอา
บ่เอาเนาะ บ่ได้ก็บ่เอา บักษา
เฮาเอาไว้เด้อ
เอาไว้สักก่อน ไว้เลี้ยงก่อนแล้วว่าบ่ได้
ไว้เลี้ยงสิก่อน เพราะว่างัวเฮากับงัวในคอกนี่กะ
เอาเลี้ยงเอาขี้มันเนาะ ใส่นาเนาะ
เลี้ยงผุนปั๊บ ถอนหลักมึงขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย มันฮอด
มันมาเฮือน ฮอดเฮือนเอง
แม่นบ่
แล่นเลย
โอ้ มันก็พอเลี้ยงอยู่
มึงเชื่อดิ มึงจะไปล่ามไก่เด้ ก็ล่ามไก่มันสิเอาเชือกหมุนเขามันตุ๊บ
โอ้ มันเอาหมุนหมุนหมุนแล้วถอนหลักเลย
เออ เขามันเอาไปไกลที่
เอา มันคือฮู้แท้งัวเจ้า
จัก นี่
เอายามมันจะกินน้ำมันก็เอาหัวหมุนหมุนแล้วก็ถอด
ยามกินน้ำของ
โอ้ บ่นึกว่าถอดเชือกไปโลด บ่แม่นเนาะ
บ่เฮ็ด
บ่เฮ็ดจังซั่นเนาะ
เจ้าอย่าไปเลี้ยงเนี่ยทั้งเดือนทั้งพูน มันสิตายอยู่นี่
มันเป็นหยังคือตาย
มันก็เล็ม คันมันไปทางไกลมันสิบ่กิน
โอ้
มึงจะหันหลังใส่เด็ก กูฮ้องตาม
หันอยู่เฮือนเจ้าของนี่เล็มดีปานหยัง คือจังซี่เนาะ นี่เล็ม เล็มดีอยู่
มันมักจังซี่
แต่ว่าหันออกไปทางอื่นนั่นฮ้องอย่างเดียว
แล้วมึงจะเอามอเตอร์ไซค์เสียบล้อเด้
เออ
มันสิฮ้องนำหลังเลยแหละ มันเคยกิน เขาบอกได้ว่าเฮาในท้ายเลย ไป เวลาฟ้า